มะเขือเทศอิตาลีซานมาซาโนปลูกในไทยจะไปรอดไหมจากคลิปการปลูกต้นไม้ด้วยแม่เหล็กผมตัดสินใจใช้มะเขือเทศซานมาซาโนเป็นตัวทดลอง
เอ๊ะ
เคยไปอ่านเจอว่าปลูกต้นไม้ด้วยแม่เหล็กสามารถช่วยสู้กับโลกร้อนเพราะอุณหภูมิที่มันต้องการคือ 20-29 องศา และดูอากาศของบ้านเราสิเมล็ดทั้งหมดใช้แม่เหล็กเป็นตัวช่วยในการเพาะบางเมล็ดงอกภายใน1คืนและใช้น้ำแม่เหล็กด้วยวัสดุใช้ดินใบก้ามปูดินหมักและหินภูเขาไฟผมแยกต้นที่ไม่ใช้แม่เหล็กไว้1ต้นผมก็ทำตายไปส่วนหนึ่งกะว่าจะเอาลงระบบไฮโดรแต่ต้นดันช็อกคุณลงระบบน้ำตั้งแต่แรกปลูกอีกเหตุผลหนึ่งที่เอามะเขือเทศมาปลูกคือผมชอบกินสปาเกตตี้และมันเป็นพืชล้มลุกเป็นรากพิเศษคือรากฝอยกับรากแก้วผสมกันเป็นวัชพืชสมุนไพรและสังเกตการเจริญเติบโตได้ง่ายวันที่ 39 ของการปลูกผมสั่งแม่เหล็กมาครอบเพิ่มบางอันวางไว้โคนต้นบางอันก็ฝังให้ใกล้รากมากที่สุดรู้สึกนะว่าเหมือนต้นมันโตพุ่งขึ้นมาภายใน 10 วันเหมือนกับขนาดของใบมันแผ่ใหญ่มากขึ้นในระหว่างทำใบก็มีใส่แคลแม็กซิลิก้าส่วนต้นที่ไม่ได้ใช้แม่เหล็กแทบไม่โตไปไหนเลยในระหว่างนี้ผมก็ทำน้ำหมักชีวภาพรอแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคลิปต่อไปจะมาอัปเดตรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมยังมีการนำเสนอรอบหน้าอีกยกถ้าอยากรู้ฝากกดติดตามไปด้วยครับ